ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่ก็อยู่กับผมนะครับ TINTIN วันนี้เราก็จะมาผจญภัยกันต่อครับใน อี พี ห้านะครับกับ Minecraft ในคืนที่เก้านะครับ ก็เราเจอทองของเกาะของเกาะมาเพชรนะครับ เนะ แล้วเราก็จะเจอหมู่บ้านอีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้ ว่าเราเจอเยอะมาก กันเลยนะครับก็ผมจะทำบ้านตรงเนี้ยแต่ อ๋อไม่ใช่อะไม่ใช่ขออภัยครับ มันไม่ใช่หมู่บ้านนะมันคือปราสาทที่ถูกฝังนะครับ การฝัง โอเคเดี๋ยวเราลงไปดีกว่าครับว่ามีของอะไร ถ้ามันมีเราค่อยๆเราจะยังไม่ ที่แรก อันทองฮะ ที่อ่านทองหนึ่งเอกแล้วกัน ไป ได้ไหม ได้ระเบิดไปด้วยนะ แต่ทำไมเราอะไรกันเดียววะ เพราะผมเก็บมาสองอันนะ ในการขึ้น ถือว่าแบบ อ้าว เล่นทำไมเนี่ย อ้าว <laughs> จะโดดอย่างไวเมื่อกี้ โอเคพอนะฮะเราจะลุยกันแค่นี้แหละ ไป คือต้องหาทำเลทำบ้านแล้วตอนนี้ ถ้าเราจะมาวิ่งอย่างนี้มันเสียเวลานะครับ เราเจอหมู่บ้านแล้วเราก็เจอทางฝั่งของพีระมิดอยู่ใกล้ๆนะฮะ แต่เรายังไม่มีบ้านอยู่เลยครับเรายังไม่มีอะไรที่เป็นหลักเป็นแหล่งของเราเลย ตอนนี้เราก็ไม่จำเป็นนะพวกทะเลทรายเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะหาอะไรละ เรามากัน ถ้าเจอหมู่บ้านอีกผมร้องนะเฮ้ย โอ้ผมวิ่งจนเหนื่อยแล้วผมอยากหาที่บ้านที่อยู่เป็นแหล่งเป็นแหล่งแล้วไปหาเพชรอะ นี่ภารกิจผมตั้งใหม่คือหาเพชรแล้วแต่ผมต้องหาบ้านก่อน หมู่บ้านนั้นอะมันดีนะแต่ว่าแต่ว่ามันยังไงวะมันไม่มีอะไรที่แบบทำให้เราเนี่ย <sighs> ว่าง ผมจะเล่นแบบไม่ตายนะส่วนมากผมเป็นคนที่ไม่ตายตายยากนะตายยากมากนะครับการไม่มาครับ นะ เราเจอทะเลทรายแล้วยังไม่มีท่าทีที่จะออกได้เลยครับ บ้านก็เจอแล้วอะไรก็เจอแล้ว แต่ยังไม่เจอ ตัวคาปะ หายแล้วด้วยไม่ไม่สามารถขี่เรือได้แล้วแต่ว่าผมว่าตอนนี้คือมีสิทธิ์ที่ผมจะสามารถออกจาก ทะเลทรายได้น่าจะข้ามฝั่งนู้นนะฮะนี่ไงนี่ไง เอาแล้วนี่ไงหมู่บ้านมึงมาดิเอาดิ ใหญ่ซะด้วยนะหมู่บ้านนี้ โอ้โหสุดยอดดูดิแล้วแบบ หมู่บ้านเราเจอหมู่บ้านแล้วทุกคนเลย ผมแค่แคปพิกัดไว้ก่อนโอเค อ่าเราสร้างมาแล้วว้ายโอ้ดีใจ ในที่สุดเราก็มีทำเลสร้างบ้านสักที แล้วเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ ใหญ่เบ้อเริ่มด้วยแน่ๆ เบ้อเริ่มเบ้อเริ่มเบ้อเริ่ม ได้แรกไหมหมู่บ้าน นายนอนก่อนขอนอนได้ไหม Can sleep off all เวลาไม่ ไม่คล่ำฮะ มีแมวเหมือนเดิมครับปกติ ดีนะมีอะไรแลกเปล่าตัวเขียว อะไรแลกไหม เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะ มีอะไรแลกเปล่าไม่ ปั๊บปั๊บปั๊บ เราต้องหาที่นอนกันฮะ โอ้ย ปลา ดีจะได้เผา เตียงไหม เดิม บ้านแบบดั้งเดิมนะฮะ มาซี่มาซี่ แน่นอนสักทีนะสรุป <laughs> ในที่สุดเราก็ได้เจอที่ที่เราชอบแล้วตอนนี้ผมถูกใจแล้วผมแต่ผมจะขอไปเดินสำรวจ อย่าว่าผมนะคือผมที่นี่แหละทุกคน ใจมุมแรก มานะ ว่าเรายังไงเราก็คือผมไม่ ผมไม่จำเป็นต้องที่ที่จะไปแลกอะไรตอนนี้นะเพราะยังไงเราต้องสร้างเราได้สร้างที่นี่แน่นอนนะครับ เพราะผมถูกใจแล้วผมมีที่ถูกใจของผมแล้ว แต่แค่ว่าตอนนี้มันจะมีของหรือเปล่าผมขอสำรวจของ บ้านหลังใหญ่ผมไม่ได้ไปสำรวจชั้นสองเลยผมสำรวจแค่ชั้นแรก เตียง ปัง ว้าว my friend มีระฆัง พร่อง ได้ละ ได้ไหม มีซอมบี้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  ซอมบี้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 รวดเร็วรวดเร็ว ผมต้องกลับไปเอาแน่นอนนะไอหมู่บ้านทะเลทราย นั้น เดี๋ยวผมขอเดินสำรวจแป๊บๆนะเดี๋ยวผมจะเดินกลับแล้ว คือเราเจอหมู่บ้านริมทะเลที่เราชอบแล้ว แต่แค่ว่าจะมีอะไรอีกแค่นั้นตอนเนี้ย ถ้าไม่มีผมจะได้เดินกลับละ ผมขอไปเดินฝั่งนี้ก่อน ไปมา โอเคไม่มีอะไรแล้วครับ ว่าผมกลับไปที่หมู่บ้านก่อน ผมจะไปทำบ้านบนเกาะ กันเล็กๆแต่ฝั่งทะเลน้อยนะครับอ่ะฮะ ฮัชิวฮัชิว โอเคมา เดี๋ยวตอนนี้มา ปึ๊บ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  เย้ บริเวณตรงนี้ฮะเราจะทำเป็นบ้านนะ ไปเคลียร์พื้นที่กันเอาไปตรงนี้ แล้วเราก็มาขุดกันครับ จะได้ไปตัดไม้วางกล่อง ในที่สุดเราก็จะมีกล่องสักทีเราจะมีบ้านเป็นหลังเป็นหลังสักทีฮะ หลังจากที่เราผจญภัยไปมากมายนะครับ เอ๊ะ โอ้โหสุดยอดเลยฮะได้บ้านมีเหมืองด้วย ว้าว ว้าว ดีๆนะ ไม่ชอบหญ้านะ เอาออก จากตัวจากกลับไปหาตัวที่มาแลกเนื้อซอมบี้อ่ะเราเจอฟาร์ม spawn ซอมบี้แล้ว โอเคบริเวณนี้ฮะเราจะทำบ้านแต่เราต้องมีไม้ก่อน ไปเอาไม้ก่อนตอนแรกขั้นแรกอ่ะ บ้านหลังนี้เลย อะไรฮะ เออได้ตัดไม้สักทีท่านผู้ชม ตัดไม้กันดีกว่า ผมเริ่มเสียงเสียงผมเริ่มไปแล้ว เดี๋ยวนะผมต้องมีอะไรทิ้งต้องทิ้งอะไรสักอย่าง จะได้ไม้ตามที่ผมช่วย อะไรดี หนังไหมไปฟาร์มไหม นาน อะไรดี อ้าว เอ้า พัง ทุดยอดไอ้ห่าเอ้ย สามวิพังเดี๋ยวผมขอดูเช็คตัวนี้นะ นี่น่าจะฟาร์มที่เราไปดูแล้วนะครับ นี่ล่ะ ผ่านแรกเอ็มเมอรัลผมมีการศึกษามันเดี๋ยวผมมา เนี่ย ตัวที่แรงเนี่ยซอมบี้ปะ เนี่ยแรกอะไร แรกไม่น่าแรก เดี๋ยวไปแถวนี้ดูว่าแป๊บนึงนะมันเป็นคือ คืออะไร มีอะไรฮะ สามารถถอดกางเกงได้ยังตอนนี้ ไม่ได้ฮะมันติดแบบติดแบบ ติดแน่นหนาเลยตอนเนี้ย เริ่มเพลียละ แรกมีเนื้อซอมบี้อะค่ะเนื้อซอมบี้ตัวหนึ่งก็ได้ ไปเข้าไปเข้าไป เออเข้าไป เข้าไปดิเฮ้ยเข้าไปเข้าไป ไปปัง ไม่ต้องออก ไม่ต้องออกแค่นั้นแหละ แค่นี้เลย เราทำตัวคราฟเลยตอนแรก แล้วก็คราฟเรียกว่าที่เรียกว่ากล่องนะฮะ กล่อง ได้หนึ่ง เอาไม้อีกอัน แบบพอดีฟึบฟึบฟึบได้กล่อง แล้วเราก็เก็บของอะไรทีนี้จังหวะนี้เก็บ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 คลิกได้เลยคลิกเลยก่อนเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปเอาเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปอัดอัดนอกรอบเอานะฮะเอ้ยเดี๋ยวไปเล่นนอกรอบเอานะครับโอเคพอเราเก็บอย่างนี้เราก็หยิบของที่จำเป็นออกมาใช้นะครับอาหาร จำปงจำเป็นเนี่ยเบอรี่ก็อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวออกมา โอเคในที่สุดตัวเราก็โล่งสักทีนะครับ เราโล่งแล้ว ต่อไปฮะ เราต้องไป นะ เป็นทะเลไม่น่ามีนะครับทะเล นี่นี่ ทะเลตรงนี้ แต่ใช้ขวานทองเป็นขวานที่ผมเกลียดที่สุดเลยฮะใช้ได้นิดเดียวมันก็พังละ มันไม่ใช่ขวานทองไอ้พิกแอส จะพังแล้วจะพังแล้วจะ เนี่ยเรียบร้อย ไม่ลอยน้ำด้วย <laughs> ไม่ลอยน้ำด้วย น้ำ มานี่ขยับมาขยับมา ปาก นี่เฮ้ย เดี๋ยว ปึ๊บ ไปเอาไป เอาไป ทีนี้ก็ ทีนี้ก็เอาไปให้ไปเลยชอบ ได้สิบเมตรครับตอนนี้มารอเรา บ้านดีๆนะครับหมู่บ้านดีๆนะครับ ไอ้ เก็บ อยากไปสำรวจน้ำอ่ะตอนเนี้ยตรงนั้นมันมีเรือล่ม เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปผมไปเอาเรือล่มก่อนนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ปึ้ง โอเค เราจะไปที่เรือล่มกันครับตอนนี้ เรามีเมืองตรง ตรงบ้านแล้วเราก็ เดี๋ยวดีนะฮะเดี๋ยวดี อ๋อได้เปิด ได้เป็นที่ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เจอแผนที่แล้วจังหวะนี้เราก็จะ ลงไปใหม่ ทางเข้าไม่เจอ เออ เออ <laughs> ตายแล้วทีนึงฮะ แต่ดีที่มันเกิดตรงนี้นะ ที่ว่าจะไปเกิดไกลเมื่อกี้ผมคิดในใจนะ แม่งเอ้ยคือเมื่อกี้ไม่ใช่ว่าผมเงียบผมบอกอะไรนะผมลุ้นอยู่ ลุ้นอยู่ว่าเออมันจะมันจะตายไหม ก็คือเดสมอลลี่ฮะ แต่ดีที่วางเตียงนะ วางเตียงที่เราเคยนอน มาเก็บของกัน อืม อืม มันถอดออกฮะ มันถอดออก เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอกลับบ้านไปเนาะไปเปลี่ยนกางเกงด้วยนะครับกางเกงตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวไปเป็นแบบของตกแต่งนะ ว่า อ่าในเรือนั้นก็ได้ ต้องการเยอะแยะอยู่ เราหยิบใส่อีก ไปเช็คโปรเทคชั่น ท่านมา ได้ เพชรโดยที่เราไม่ต้อง แท็ก แต่เมื่อกี้ผมหยิบไปด้วยเหรอ เราดูแผนที่ดีกว่าครับว่าเราจะสามารถไปที่ไหนได้ ผมไม่นอนล่ะเฮ้ย ดีนะที่เซฟตรงนี้ไว้ถ้าผมตายนะ แต่เราแคปพิกัดไปอยู่แต่จะเดินไกลนิดนึง หาพิกัดก่อน จะไปเอาบุอ่า Heart of Sea ครั้งนะครับ แข่งเหรอ นะ จะบอกนะว่าเจอไบโอมนั่นไงครับ เจอไบโอมอีกแล้วฮะเป็นไบโอม อ่าป่าสวาน่านะฮะ บ้านด้วย ผมต้องไปทางไหนอะ มันเป็นแบบยังไงอะผมงงว่าแผนที่ที่เรามาอยู่ เราไม่รู้ไงว่าเราต้องเข้าแผนที่ ทาง นะ เจอทางสวรรค์หน้าแล้วก็ สวรรค์หน้า นี่ไงไบโอมน้ำแข็งผมว่าแล้วมีน้ำแข็งแถวๆนี้มันต้องมีไบโอมน้ำแข็งนะอ้าว เฮ้ย จะบอกว่ามีแค่เนี้ย ไอ้เหี้ยเราดีใจเมื่อกี้ อ่าฮ่าเราเจอแล้ว ที่เราจะหานะครับ ฮะ เออ ฮะมา วิช ว่าเดี๋ยวนะ ลงไปตรงนี้เลยแล้วกัน ด้วย อุ้ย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  ว่าผมตัดไม้เอานี่ดีกว่า ที่ขุดนะครับ เจ็บเจ็บแหละ แต่ตรงหมู่บ้านเราก็มี ปุ๊บ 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 ก็ทำ กรอบนั่นเอง การนะ เป็นต้อง บริเวณนี้คือครับ เรื่อยๆนะ เรา หายใจหมดอีกแล้ว เออ ไหนวะ กัน หายใจน้ำมันก็แบบ เดี๋ยวดูดิ เจอไหมนี่ เอานี่เฮ้ยเจอแล้วไอ้เชี่ย ว่าแล้วไอ้กองกองกอง อุ๊ย คิดว่าจะมีอะไรบ้างในกล่อง Heart of the Sea ไปแล้วไปแล้วฮะขึ้นขึ้นเรือไปแล้วจ้าจังหวะนี้ได้ยินได้ยินเสียงซอมบี้ เออ จะกลับบ้านก่อนหรือไม่หรือเราจะไปต่อดี เดี๋ยว Heart of the Sea สองอันแล้วฮะไม่รู้ไปใช้อะไรได้ ไปเล่นๆกัน สวัสดี อ๋อ ตอนนี้น้ำไม่ทะเลนี่ไม่ค่อยอยากมาเลยนะแต่ก่อนอะ เจออะไรอะ อะไรวะ ไม่รู้ผมไม่เคยเห็นคืออะไรวะหมู่บ้านเหรอ นี่แหละโอ้โห โอ้โหเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะทุกคน คือหมู่บ้านเหรอหรืออะไร เซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะฮะ เจอนี่แหละ เรากลับบ้านก่อน เลวีนฮะเลวีนใต้น้ำ แล้วก็อะไรเอ่ย เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน บ้านก่อนกลับบ้านก่อน เมื่อกี้แบบเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะครับเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวเชียวนะฮะ คือแค่ดินนี่ไม่เป็นไร ก็เจอเกาะแล้วแต่เราต้องไปตรงนี้อีก กระดาษนี้ไม่น่าช่วยอะไรละทิ้งเลย ถ้าเรือล่มทางซ้ายก็น่าจะเป็นบ้านเรานะฮะ เนี่ยเรือล่มโอเคถึงบ้านเราแล้วเอวีนด้วย มองเห็นแต่ไอ โอเค เบรกยัก ไป เราได้ของมาเยอะแยะแล้วฮะแค่ไปสำรวจ Heart of the Sea ทีเดียวนะครับ โอเคครับงั้นเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายนะครับโอ้โห ก็คือ